ก่อนที่เราจะสร้างรายได้ได้ เราก็ต้องมีช่องก่อนใช่ไหมคะ หลังจากที่เราสร้างช่องเสร็จแล้ว เราก็มาหารายได้จาก YouTube กัน YouTube เอาเงินมาจากไหน ก็คือ YouTube รับเงินมาจาก Ad Network นะคะ จากต่างประเทศ แล้วก็นำเงินเข้ามาในประเทศไทย ซึ่งมันเป็นการสร้างรายได้ที่ดีนะคะ สามารถนำเงินจากต่างประเทศเข้ามาประเทศไทยเรา ไม่ว่าจะมากหรือน้อย มันก็ดีอยู่ดี เราได้เงินเข้ากระเป๋าประเทศเราก็ได้ตังค์เข้าประเทศ เพราะฉะนั้นไปดูหลักเกณฑ์ของการสร้างรายได้จาก YouTube กันเลย มีหลักเกณฑ์สองข้อใหญ่ๆนะคะ ก็คือ ต้องมีเวลาการรับชมเกิน สี่พัน ชั่วโมง และ สอง ต้องมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คน เราก็จะสามารถดูสองหลักเกณฑ์นี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ จากโปรแกรม วาย ที Studio หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ โปรแกรม วาย ที Studio หรือ YouTube Studio นั่นเองนะคะ ชื่อเต็มๆ ก็เราก็โหลดจาก ถ้าเป็น Android ก็จะโหลดจาก Play Store ถ้าเป็น iOS ก็จะโหลดจาก App Store ก็พิมพ์ไป วาย ที Studio นะคะ หน้าต่างจะเป็นอย่างนี้ เราต้องโหลดมาไว้นะคะ จะได้เช็คข้อมูลได้ ว่าเราถึงหลักเกณฑ์การสร้างรายได้ได้หรือยัง เราจะได้รีบมาสร้างรายได้กันต่อนะคะ ซึ่งก็เจ้าตัวนี้ก็จะสามารถเช็คเวลาการรับชมของเราได้ เราก็กดเลือกเลย สามร้อยหกสิบห้า วัน มีเวลาการรับชมไปกี่นาทีแล้ว ของก้อยนี่ก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง นาทีนะคะ ซึ่ง สี่พัน ชั่วโมงก็ประมาณ สองแสนห้า สองแสนห้าหมื่น นาที ราวๆนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไปดูในคอมพิวเตอร์อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์ หน้าต่างนี้ก็คือเข้าไปที่หน้า Studio YouTube Studio นะคะ หลังจากเราเข้าช่องเราเราก็จะเจอคำว่า YouTube Studio ในคอมพิวเตอร์ ก็มันก็จะมีเลื่อนลงมาดูวิดีโอของเราอันไหนติดลิขสิทธิ์บ้างหรือเปล่า คลิปต่อไปก็จะมาเล่าเรื่องการแก้ไขลิขสิทธิ์ที่ติด เพื่อที่จะให้สามารถลงโฆษณาได้นะคะ แต่ทางที่ดีก็คืออย่าไปเอาอะไรที่มันติดลิขสิทธิ์มาลงมันจะโอเคที่สุดกับช่องนะคะ สิ่งที่ติดลิขสิทธิ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเพลง สิ่งการพนันอะไรพวกนี้มันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี พวกความรุนแรง อะไรที่เกี่ยวกับเด็กแล้วก็ยาเสพติด การพนันต่างๆ เราก็อย่าไปเอามาลงในช่องเรานะคะ ให้เลี่ยงดีกว่าค่ะ เราก็ ผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆได้ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะเจอลิขสิทธิ์อะไรบ้างใช่ไหม ก็เลื่อนลงมาอีก ก็จะเจอข้อมูลการวิเคราะห์ความคิดเห็นคำบรรยาย สิ่งที่เราต้องดูคือการสร้างรายได้ ติ๊กเลือกการสร้างรายได้ไปเลยนะคะ ที่เป็นตัวสีแดงเนี่ย หลังจากติ๊กเข้าไปแล้วเราก็จะเห็น ว่าผู้ติดตามของเรามีเกิน หนึ่งพัน คนแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวเกิดขึ้นนะคะ ตรงข้อนี้ แล้วก็อันที่สอง มีเวลาในการรับชมแบบสาธารณะ ถึง สี่พันห้าสิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ก็จะมีเครื่องหมายถูกสีเขียวสองอัน นั่นก็คือช่องของก้อยได้ผ่านเกณฑ์เรียบร้อยแล้ว ก็ สามารถเข้าร่วมสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ก็คลิกสีน้ำเงินนี้นะคะคำว่าเข้าร่วมเลย คลิกปุ๊บ เราก็จะมาเจอหน้าต่างนี้ในการสร้างรายได้นะคะ ซึ่งมีอยู่สามขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่ง อ่านข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube อ่านและยอมรับข้อกำหนดของโปรแกรม Partner YouTube ข้อกำหนดดังกล่าวเป็นข้อตกลงที่จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะคะ ก็คลิกคำว่าเริ่มต้นไปกันเลย คลิกคำว่าเริ่มต้นเสร็จแล้ว เราก็จะต้องมากรอกข้อมูล ชื่อที่อยู่ของเรานะคะ เราต้องระบุที่อยู่ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะได้รับการชำระเงิน เราต้องการที่อยู่เพื่อแสดงข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับบัญชีของเราเองนะคะ ก็ชื่อที่อยู่ของเราไปเรียบร้อย ก็คราวนี้ก็มาที่ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็อ่านแล้วก็เลือกประเทศไทย แล้วก็เลือก ติ๊กถูกข้างล่างที่สุดข้างล่างก่อนนะคะ ว่าใช่ฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงแล้ว หลังจากนั้นเราก็คลิกปุ่มสีน้ำเงินสร้างบัญชีได้เลย หลังจากสร้างบัญชีเสร็จแล้วก็จะขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์ใช่ไหมคะ เสร็จสมบูรณ์ในขั้นตอนที่หนึ่งแค่นี้เองง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ เราทุกคนสร้างรายได้กันได้อยู่แล้ว หลังจากผ่านเกณฑ์เสร็จ ต่อไปขั้นตอนที่สอง เลื่อนลงมาเลยนะคะ จะเป็นขั้นตอนที่สอง ต้องลงชื่อสมัครใน Google AdSense บางคนฟังคำว่า Google AdSense คืออะไร ทำไมมันแบบเหมือนจะยากใช่ไหม แต่มันไม่ได้ยากเลยนะคะ ทุกวันนี้ใน ปัจจุบันเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ลงชื่อสร้างบัญชี AdSense โดยที่คลิกคำว่าเริ่มต้นปุ๊บ มันจะมาหน้าต่าง ต่อไปให้เราเลยก็คือมันจะให้เราใส่เว็บไซต์ของคุณ ซึ่งสมัยก่อนนะคะ เว็บไซต์เราต้องไปก๊อปในคอมพิวเตอร์ ต้องคลิกคำว่าช่องแล้วก็ก๊อปด้านบนนะคะ ที่เป็น YouTube Channel อะไรยาวๆก๊อปมาเลยก๊อปมาวาง แต่ตอนนี้ เราอะ ไม่ต้องใส่อะไรเลย ไม่ต้องก๊อปวาง เพราะว่า เว็บไซต์ YouTube ทำให้อัตโนมัติเลย คือที่มันเป็นสีจางๆเนี่ยค่ะ เขาเติมให้เราแล้ว เราก็แค่ มาติ๊กถูกว่า ใช้ประโยชน์จาก AdSense ให้คุ้มค่ายิ่งขึ้นก็คือก็เลือกใช่ ส่งข้อความช่วยเหลือและคำแนะนำ ด้านประสิทธิภาพสำหรับฉันโดยเฉพาะใช่ก็ติ๊กใช่นะคะ ก็ประเทศไทยกันไปแล้วก็กดยอมรับ เห็นไหมมันก็ขึ้นของก้อยก็ขึ้นขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ขั้นตอนที่สองก็ขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์ complete หมดแล้ว ซึ่งขั้นตอนที่สามก็คือ เขาให้เรา รอตรวจสอบนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือเราก็ต้องรอตรวจสอบ ระยะเวลาในการทำขั้นตอนที่หนึ่งก็ไม่ประมาณแค่ไม่เกินสามนาทีนะคะ ที่ตอบข้อมูลไป ประมาณ สองถึงสาม นาที ส่วนขั้นตอนที่สองเนี่ย ก็มันก็มีการตรวจสอบข้อมูลชื่อที่อยู่เราอยู่นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ ของก้อยที่เท่าที่ดูเนาะ เพราะก้อยทิ้งไว้แล้วก้อยก็เข้าค่อยเข้ามาดูอีกประมาณ สอง สองสาม ชั่วโมงอะ่ะ ก็เข้ากลับมาดูมันก็ขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้ว ซึ่งตอนนี้ ขั้นตอนที่สามนะคะ รับการตรวจสอบจาก YouTube โดยจะตรวจสอบว่า ช่องของเราอ่ะมีเนื้อหาสอดคล้องกับนโยบายการสร้างรายได้ของ YouTube หรือเปล่า ขั้นตอนนี้จะดำเนินการโดยอัตโนมัติหลังจากที่เราทำสองขั้นตอนแรกเสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็ต้องรอ อันนี้ก็ทำเสร็จตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าวันนี้มันก็ยังไม่ มันยังไม่ผ่าน ยังไม่ ยังไม่ complete ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ ซึ่งตอนเนี้ย ที่มันยังไม่ complete เพราะว่า มันอาจจะล่าช้า เขาก็ YouTube ได้แจ้งไว้แล้ว อาจจะล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์โลกปัจจุบัน ซึ่งสถานการณ์โลกปัจจุบันก็ มันมีการระบาดของ ข้อมูลเกี่ยวกับโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โคโรนาคือเชื้อไวรัส แต่คนน่ารักคือก้อยนะคะ <laughs> หยอกหยอก เพราะว่าผลกระทบของไวรัสโคโรนาเนี่ย โควิด สิบเก้า เนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด ก็เลยต้อง เข้ามาตรวจสอบอัปเดต อยู่สม่ำเสมอเลยนะคะว่า YouTube Studio เราอะรับมือกับสถานการณ์ยังไง แล้วก็ ว่าของเราอะ complete หรือเปล่าดำเนินการเรียบร้อยแล้วหรือยัง ก็อาจจะล่าช้าหน่อย แต่ว่า คือถ้าเราไม่ผ่านจริงๆนะคะ ว่าช่องเรามีติดลิขสิทธิ์อะไรถึงจะไม่ผ่านอะไรเงี้ย เราก็สามารถมายื่นได้อีกใน สามสิบ วัน เราก็แค่ไปลบสิ่งที่มันเป็นลิขสิทธิ์นั้นทิ้งไปนะคะ แล้วก็สร้างวิดีโอที่ขาวสะอาดขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ใช่ วิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์พวกความรุนแรงเกี่ยวกับเด็กอะไรเงี้ย ภาพโป๊เปลือยอนาจารลามก สิ่งเสพติด การพนัน ความรุนแรงต่างๆ ก็อย่าให้มีในช่องเรานะคะ มันก็จะผ่านได้ง่าย แล้วก็แค่รอใช่ไหม วิธีการสร้างรายได้จาก YouTube Studio ก้อยก็มาแนะนำเท่านี้นะคะ หลังจากได้รับเงินแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูว่าเงินเข้าบัญชีครั้งแรก กี่บาท <laughs> สำหรับคลิปนี้ก้อยก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ก้อยผลิตคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ เรามาทำ YouTube กันดีกว่า ก็เชื่อในความแตกต่างของทุกคน และทุกคนมีศักยภาพในตัวเอง สร้างช่องของคุณกันเลย สำหรับคลิปนี้ก้อยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย